นี่ก็เป็นตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ Himura Kenzhin Channel นะครับ ก็จะมาพบกับ ชุดลั่นไกของ G22 Walther นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดลั่นไกท้ายรังเพลิงกับห้องลูกเลื่อนนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วเราถอดทำความสะอาดเบื้องต้นไป เราก็จะถอดลำกล้องโดยใช้น็อต หกเหลี่ยม3 มิลนะครับ ไข บูทลำกล้องออกมาจากตรงนี้ แล้วเราก็จะได้ ตลับชุดลั่นไกออกมานะครับ เป็นห้องลูกเลื่อน แต่เราก็จะมาถอดให้ดูวันนี้ ก็จะเป็นแค่สลัก2ตัว นะครับ จะเป็นตัวนี้ กับตัวนี้นะครับ ก็ บางตัวก็สามารถเอามือดันได้เลย นะครับ ตัวหลัง นี้ตัวหน้าก็จะต้องกดออก มันแน่นนะครับ ตอนนี้ ขึ้นลำมาอยู่ เดี๋ยวต้องเอาแม็กเปล่ามาใส่ นะครับลดนกก่อน นี่นะครับ แล้วก็เช็คก่อน มีการลั่นไก นะครับรังเพลิงไม่มีลูกนะครับ ก็ลั่นไกเข้ามาได้เลย เสียบแม็กก่อน เดี๋ยวจะอธิบายการทำงานแล้วกันนะครับ แล้วก็ เผื่อใครอยากถอดมาล้างนะครับ แข็งมาก เดี๋ยวจะมา แกะชิ้นส่วนข้างในดู นะครับมันก็กดลงไปได้เลย ข้างหน้า นะครับ ก็จะยกขึ้นมาตรงๆ แต่ระวังมันจะมี สปริง นะครับ ฝั่ง เซฟแม็ก แล้วก็จะเป็นลิ้น ของไอตัว คันค้างสไลด์นะครับ ตอนถอดก็ ดูดีๆ จะได้ไม่ต้องใส่ยาก นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเทปมาแปะไว้ ไม่ให้มัน ดีดไปไหน นะครับ ถอดออกมาได้แล้ว ตัวนี้ก็จะทำงาน เป็นคันค้างสไลด์เหมือนปืนสั้นนะครับ ตอนนี้มันจะมีสปริง เนี่ยหลุดมาแล้วบังคับอยู่ นะครับ มันก็ใส่ไม่ยากหรอก แต่ว่ามันตัวมันเล็กแล้วก็บาง เปิดเป็นได้ ถอดเลยไม่เป็นไร เราค่อยใส่ได้ นะครับ อันนี้ จะเป็น เซฟแม็กนะครับ ด้านใน นะไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า เนี่ยครับ ตอนกดลงมา ตัว สะพานไกจะถูก สลักตัวนี้ขวางไว้อยู่นะครับ แต่ผมถอดสปริงก่อน เดี๋ยวมันจะเด้งหาย ไกมันจะสุดแค่นี้นะครับมันจะกดไม่เข้า แต่ถ้าใส่แม็กอะ มันจะยกขึ้น นะครับทำให้ไกมันกดเข้ามาได้ลึกขึ้น แค่นี้เองเสียบแม็ก จริงๆก็ แกะออกได้นะเนี่ย ถ้าแบบว่า มีความ safety ที่บุคคลอยู่แล้ว ถอดออกไม่ต้องใช้นะครับตัวนี้มันจะขวางไว้ไม่ให้เรากด ไกเข้ามาได้นะครับถ้าเรายกขึ้นปุ๊บ ไกจะเดินถอยมา ได้ลึกกว่าเดิม มันไม่เห็นในกล้องนะครับ แต่ถ้ามีของจริงมันก็จะขยับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดห้องลูกเลื่อนล้างกัน อันนี้ก็จะเป็น นกสับนะครับสปริงเมนสปริงก็ไม่แข็งมาก นะครับค้าง ดัน แล้วก็ สามารถลดได้ แข็งมาก พอกดปุ๊บมันจะมี ขาสปริงโผล่มาข้างล่าง กด ปุ๊บลั่น ปุ๊บลั่นนะครับ แค่นี้ ไกค่อนข้าง ลื่นนะครับลื่นลื่นมาก แต่ว่าลึก แล้วก็หนัก นะ แต่ ก็ถ้าเล็งดีๆผมว่าก็น่าจะทำปุ่มได้ดีเลยแหละครับ แล้วก็ลั่นไกดีๆเพราะว่าไกมันค่อนข้าง จะลาก smooth มาก แต่ว่าลึก แต่ถ้าไปใส่กับชุดลั่นไกมันจะทดมาข้างหลังมันจะไม่หนักเหมือนตอนกดแบบนี้ มันจะลั่น เดี๋ยวจะมาทำความสะอาดกันแล้วก็ ทำ ผิวให้มันเรียบกว่านี้นะครับ จะได้ทำงาน ราบเรียบขึ้น มาในส่วนของลูกเลื่อนนะครับก็จะเป็นตะเกียบคู่ คล้ายๆพวกเรมิงตันกับลูเกอร์ เดี๋ยวจะมาลองแกะไปด้วยกันนะครับ เป็นเหล็กหล่อนะ ดูดไหม แม่เหล็ก ดูดนะครับ เป็นเหล็ก เดี๋ยวจะมาแกะลูกเลื่อนออกมากัน ตะเกียบก็จะลอย แค่นี้ ไม่ยันสุดโครงนะครับ ก็ให้ตัวขึ้นลงได้ ต้องแกะอันนี้ก่อน ผมว่าน่าจะถอดออกมาได้ อันนี้ก็ไม่เคยแกะเหมือนกันนะครับพอดี มีพี่ให้รบกวนล้างให้ก็เลยขออนุญาต แกะมารีวิวข้างในด้วย หัวหกเหลี่ยมก่อน อันนี้มันจะมีช่องคัดปลอกเห็นไหมครับสองข้างเลย สามารถสลับ ขาเตะปลอกได้ ซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายมีทั้งซ้ายและขวา ตัว safe ก็มีซ้ายกับขวา นะครับต้องแกะ handle charging handle ออกมาก่อน น่าจะแกะลงมาได้ทั้งดวง 2.5 มิล ลองเช็คเป็นจุดนี้ เนี่ยเป็นพอดีเลย เป็น 2.5 มิลนะครับ ก็อาจจะช้าหน่อยเพราะว่าผมไม่เคยเก็บนะครับ ค่อยๆเก็บ ค่อยๆจำเดี๋ยวประกอบไม่ได้ ก็ขันมาค่อนข้างแน่นอยู่เนี่ย กดไว้ก่อนเผื่อพุ่ง นะครับจะเห็นเศษ เขม่านี่ เยอะมาก ยาวๆเลย ใส่ล็อกไทมาด้วยนะครับ แล้วเราก็จะแกะ เพื่อนออกมา ตรงนี้เป็นตุ้ม ผมคิดว่าน่าจะดึงออกมาได้หมด ตอนใส่จะยากนะ ค่อยดัน นะครับ ห้องลูกเลื่อน ดูนะครับยิง ไม่เคยล้างเลยเพราะว่าไม่รู้จะแกะยังไง เขม่าบานเลย เดี๋ยวขออนุญาตไปล้าง น้ำสะอาดแล้วกัน ล้างอย่างนี้น้ำมันไม่น่าออก นะครับเดี๋ยวตัดวิดีโอไว้แค่นี้ก่อน ครับนี่ก็ไป ล้างน้ำมานะครับ น้ำแฟบเลย เหนียวหมดแล้วน้ำมันเก่า ก็เดี๋ยวมาเช็ดแห้งนะครับ ลงน้ำมันแล้วก็ ดูการทำงานเบื้องต้นเผื่อว่าเราจะปรับแต่งให้มันทำงานได้ smooth ขึ้นนะครับจะได้ไม่เลือกลูกยิงเพราะตอนนี้มีปัญหาว่า ต้องลูกที่ค่อนข้างมีความแรงนิดนึงนะครับยิงถึงจะไม่ติดขัด ไม่มีสมอ ล็อกเข็มนะครับฟาดมาเต็มๆ เป็นแรงเฉื่อย เดี๋ยวก็จะล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เราก็ได้ทำการ ขัดลื่นในส่วนที่มันจะโดดนะครับจะได้เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ใช้ super lube นะครับ Synthetic Grease ทาเป็นเส้นบางๆ แต่รุ่นนี้ลื่นจริงนะครับ ท่านี้ ก็เดี๋ยวจะใส่โบว์ เข้าไป ใส่ข้างหน้าเข้าไปก่อนนี่ก็จะดูอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็จะประกอบกับ คันลัง ใส่คืนเข้าไป นะครับคันลังอยู่ฝั่งนี้ แล้วเรายิงมือขวาให้ปลอกตีไปทางขวานะครับ ใส่มันจะมีตุ่ม กับรู สกรูนะครับใส่เข้าไป สกรูยาวเลย ก็ใส่ล็อกไทสีฟ้าด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ทำงานก็เลยไม่ได้เอามา เดี๋ยวค่อยไปใส่ทีหลัง กันจะตึงมือ แค่นี้พอเดี๋ยวไขไม่ออกนะครับ โบก็จะวิ่งได้ นะครับ ใส่นิดหน่อย ตะเกียบด้วยจะได้ลื่นๆ ก็ลื่นกว่าเดิมนะครับหลังจากที่ ยังไม่ได้ขัดจุดเสียดสี ใส่ ร่องที่อยู่กับ lower ด้วยนะครับอันนี้ ทำการปัดเงาแล้ว นะครับเดี๋ยวส่วนต่อไปก็เพิ่มความ เสถียรด้วยการ ปัดเงาหน้า นกสับนะครับแล้วก็ร่องที่ ลูกเลื่อนวิ่งบนนี้กับขัดแรม นะครับให้มันทำการป้อน อย่างราบเรียบกว่านี้นะครับ เดี๋ยวลดนกก่อน เดี๋ยวไปล้างก่อนนะครับ
หลังจากที่เราไปทำความสะอาด จุดล่างนะครับ แล้วก็ ทำให้มันลื่นราบเรียบนะครับ เป็นชิ้นนกสับ แล้วก็ connector กับราง ลูกเลื่อนนะครับ กับ ramp ป้อนกระสุน ก็เดี๋ยวจะมาประกอบ ชิ้นส่วนต่างๆให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็เป็นคันค้างสไลด์นะครับ ที่ว่ายิงหมด ลูกเลื่อนจะค้าง นะครับ ก็จะประกอบกลับเข้าไป นี่นะครับ ใส่แบบนี้ เรียบร้อย เดี๋ยวเพิ่งหลุด นี่นะครับมันจะคอยกดลงมาตลอดอย่างนี้ เนี่ยใส่ได้แล้ว คอยกดลงมานะครับเวลาใส่แม็กเปล่า มันจะได้ดีด โอเคก็จะเหลือ อันนี้กดไปด้วยนะครับมันหลุดง่ายมาก สปริง safe mag นะครับอันนี้ใส่ไว้ในร่องนี้ โอ้โหถ้าหายมาหายากเลย เดี๋ยวเราจะประกอบท่อนบน ตอนนี้ก็อย่าไปขยับอะไรมัน นะ ลูกเลื่อนไปด้านหน้า เอามือกดไปด้วยนะครับ โอเค สลัก ข้างหน้าเดี๋ยวเอาค้อนยางเคาะไล่นิดนึง นี่เรียบร้อย ทดสอบการทำงานนะครับ ขึ้นลำได้ ใส่แม็กลองเหนี่ยวไกดูก่อนลั่นไหม ไม่ลั่นนะครับติด safe mag นะ ใส่แม็ก ดึงคันล้างลูกเลื่อนต้องค้าง กดแม็ก ขึ้น ใส่แม็กเพื่อลั่นไกนะครับ โอเคปกติ เดี๋ยวเราจะประกอบกลับเข้าไปก็ให้ไปดูในคลิป ถอดประกอบทำความสะอาดนะครับวันนี้ก็ขอจบการ เปิดดู นะครับชุดลูกเลื่อน นะแต่ว่าเรายังไม่ได้เปิดชุดลั่นไกนะครับเพราะว่าไม่อยากรื้อ ว่ามันทำงานยังไงแล้วก็ประกอบยังไงนะครับวันนี้ Himura Kenzhin Channel ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ